สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการดูดวงกับหมอโอ๊คนะครับ วันนี้นะครับผมได้คัดเลือกไพ่ไว้ทั้งหมด4กองนะครับ เราจะมาดูดวงกันในเรื่องหัวข้อของ โชคลาภการเงินของท่านนะครับในเดือนพฤษภาคมปี 2565 ผมจะเริ่มแนะนำเลยนะครับว่ากองแรกผมเรียกว่ากองที่1ถัดมากองที่2กองที่3และ กองที่4นะครับผมอยากจะให้ท่านนะครับ เลือกไพ่นะครับกองใดกองหนึ่งนะครับใน4กองนี้ เมื่อเลือกได้นะครับ เก็บกองนั้นไว้ในใจนะครับ ผมจะเริ่มทำนายนะครับเริ่มจาก กองที่1ก่อน เรามาทำนายไปพร้อมกันนะครับผมเองก็ไม่ทราบว่าขึ้นมาเป็นไพ่อะไร นะครับ สำหรับ คนที่เลือกกองที่1นะครับไพ่ใบแรกก็คือ Chariot นะครับ ใบที่2ก็คือสี่เหรียญนะครับ ใบที่3ก็คือ เด็กถือเหรียญนะครับ มีไพ่เกี่ยวกับการเงินมา2ใบนะครับแล้วก็เป็นไพ่ Major Arcana 1ใบ โอเค ใบแรกเลยนะครับผมดูจาก Major ก่อนเลยใบนี้คือ Chariot นะครับ เป็นอัศวินนะครับเป็นไพ่อัศวินขุนศึกนะครับ สำหรับใบนี้นะครับเป็นไพ่สี่เหรียญและใบนี้เป็นไพ่เด็กถือเหรียญ นะครับคือการเงินของท่านนะครับจะต้องมาจากการทำงานหนัก และผมก็ยินดีด้วยกับคนที่ถือกองที่1ขึ้นมานะครับที่เลือกขึ้นมาเพราะว่าท่านจะไม่มีโชคนะครับเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคลาภหรือถ้ามี ก็โอกาสที่จะ ได้รับโชคลาภเนี่ย ไม่มากสักเท่าไหร่ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่1นะครับ เลขที่ถูกชะตากับท่านนะครับ ได้แก่เลข7นะครับ เลข4นะครับ และเลข1นะครับ741ไม่ได้ใบหวยนะครับแค่บอกว่าเลขที่ถูกชะตากับท่านนะครับแต่คนที่หยิบใบนี้กองที่1ได้เนี่ยก็ต้องแจ้งเลยว่าการงานของท่านนะครับจะมาจากการทำงานหนักนะครับ แล้วก็ท่านจะมีงานเข้ามามาก นะครับแต่ว่าการงานที่เข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของเนื้อหางาน อย่างบางคนเนี่ยที่เคยทำงานเนี่ยได้ชั่วโมงละ500บาทอย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะต้องทำเพิ่มเป็น2ชั่วโมงแต่ว่าได้500บาท งานเงินพิเศษต่างๆจะจากงาน OT นะครับการค้าขายก็เป็นลักษณะที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเดือนนี้ท่านมีใจที่อยากจะเก็บตังค์นะครับ แต่ท่านจะเก็บไม่ได้มากหรอกครับ อย่างได้ 1,000ท่านเก็บได้100 10,000ท่านเก็บได้แค่1,000นะครับเพราะว่ามีรายจ่ายเข้ามามากแต่ว่าการเงินท่านไม่ถึงกับแย่ทีเดียว นะครับอยู่ใน ลักษณะที่ดวงเดินอยู่ตรงกลางๆนะครับสำหรับ กองที่1โอเคครับ สำหรับกองที่2นะครับ ไพ่ที่ออกมานะครับ ก็เป็น อัศวินถือไม้เท้านะครับ เป็นไพ่ เลเวอร์นะครับหรือ คนรักนะครับ แล้วก็เป็นไพ่7ถ้วยนะครับ สำหรับกองที่2นะครับ ผมก็ต้องบอกว่าลักษณะการเงินในเดือนนี้เลยนะครับผม ท่านต้องใช้ความรู้ความสามารถของท่านนะครับ การ create การสร้างสรรค์ นะครับ การเงินของท่านจะมาจากการงานส่วนตรงนี้ นะครับ ไม่ถึงกับเหนื่อยยากอะไรมาก นะครับสติปัญญาของท่านเนี่ยจะทำให้เกิดเงินทองเข้ามาอาจจะมาจากงานประจำอยู่แล้วนะครับหรือเป็นงานอดิเรกที่มี ฐานลูกค้าแล้วก็ท่านใดที่ได้มีการแบบเริ่มต้นสิ่งใหม่นะครับ ที่เป็นเกี่ยวกับงานทางด้านการกินงานอาหารงานขายน้ำ ท่านก็จะมีโชคนะครับ รสชาติอาหารของท่านนะครับหรือว่าสินค้าของท่านที่เกี่ยวกับเรื่องของการกินความเป็นอยู่เนี่ยเกี่ยวกับศิลปะ ก็จะได้ผลดีคนทั้งหลายก็จะเข้ามาชื่นชอบเรียกว่า ท่านจะมีลำไพ่พิเศษหรือผู้ที่จะเริ่มทำอะไรใหม่ๆขึ้นมาก็จะได้เงินพิเศษจากงานตรงนั้น นะครับดวงการเงินของท่านนะครับถือว่า ค่อนข้างดี นะครับแต่ว่า ไม่ถึงกับหวือหวาอะไรมากสำหรับกองที่2เรามาเริ่มสำหรับกองที่3เลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของทางด้าน การเงินนะครับ ใบแรกนะครับได้5ไม้เท้านะครับ ได้4ดาบนะครับ และได้10ไม้เท้านะครับผมบอกเลยว่าการเงินของท่านนะครับ จะได้มาจากการ ค้าขายนะครับ หรือว่ามีการต่อสู้การแข่งขันกันนะครับเรื่องของ การที่จะถูกหวยรวยเบอร์เนี่ยผมก็บอกเลยว่า ยากนะครับ ค่อนข้างยาก10ไม้เท้านี่เป็นตัว confirm เลยนะครับว่าท่านจะต้องทำงานหนักนะครับหนักมาก แต่ยังโชคดีนะครับที่ท่านยังมีงานทำบางทีท่านอาจจะน้อยเนื้อต่ำใจว่าทำงานหนักขนาดนี้ทำไมถึงไม่รวยสักที ยังครับยังไม่ใช่เวลาของท่านนะครับในเวลาเดือนนี้พฤษภาคมแต่การงานของท่านยังมีอยู่ท่านจะมีงานมากหลายๆท่านอาจจะทำงานในโรงงานนะครับ อาจจะรับงานค่อนข้างเยอะต้องพยุงออเดอร์เก่านะครับแต่การเงินที่เข้ามาเนี่ยก็ไม่ได้หวือหวาอะไร4ไม้เท้า4ดาบนะครับ4ดาบก็เกี่ยวกับ หมายถึงสถานการณ์นะครับท่านใดที่ทำเกี่ยวกับการค้าก็คือจะ เรื่อยๆนะครับ ไม่ได้มีลูกค้าใหม่อะไรมากมายยังคงรักษาฐานลูกค้าเก่าแต่ก็ยังต้องแข่งขันสูง นะครับ ถ้าเทียบแล้วนะครับ กองที่2เนี่ย ค่อนข้างดูดีทีเดียว นะครับสำหรับกองที่3เนี่ยจะค่อนข้างเหนื่อยมาก โอเคครับเรามาดูท่านที่เลือกไพ่กองที่4นะครับผม ไพ่ที่กองที่4นะครับผมบอกเลยว่า ถ้าท่านเลือกใบนี้นะครับหรือว่ากองนี้เนี่ย การงานของท่านน่ะหรือการเงินของท่านเนี่ยมีเรื่องราวให้เกิดความวิตกกังวลในเดือนพฤษภาคม บางท่านนะครับอาจจะมีปัญหาเรื่องงาน มีการ เลิกออฟคนงานออกมาและท่านก็จำเป็นที่จะต้องหางานใหม่ นะครับสำหรับท่านที่ได้รับดวงตรงนี้ไปแล้วนะครับ อาจจะมีความเหน็ดเหนื่อยในช่วงภาระที่ผ่านมา แต่ว่าพ้นจากเดือนพฤษภาคมไปแล้วนะครับท่านที่กำลังตกงานอยู่หรือกำลังหางานหรือว่าต้องการงานโปรเจกต์ใหม่ๆ ท่านจะกลับมาสู่ในสภาวะที่สามารถกลับตัวได้แต่ในเดือนนี้ทั้งเดือนเลยนะครับผมบอกเลยคนที่หยิบไพ่กองที่4ผมไม่แนะนำให้เล่นหวยนะฮะ ไม่แนะนำให้เล่นลอตเตอรี่หรือว่าไปเสี่ยงอะไรที่มันแรงๆมากเพราะว่าไพ่เกี่ยวกับการเงินไปถึง Tower นะครับ เดือนนี้ท่านจะต้องระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุแล้วก็อันตรายนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางการใช้ชีวิตการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าการทะเลาะเบาะแว้ง9ดาบนะครับหมายถึงความคิดความคิดมากความเครียดความกังวลนะครับบางท่านอาจจะเกิดภาวะนอนไม่หลับและอาจจะเกิดเรียกว่าปัญหาภาวะทางด้านการเงินของครอบครัว แต่ว่าจะเป็นช่วงเวลาเฉพาะเดือนพฤษภาคมพอพ้นช่วงนี้ไปแล้วเนี่ย ท่านจะเรียกว่า มีงานเข้ามาสภาพจะดีขึ้นฉะนั้นคือสำหรับคนที่หยิบไพ่กองที่4เนี่ย ผมบอกเลยว่าต้องอดทนต่อสภาวะ นะครับ โอเคครับผม ยังไงแล้วก็จบสำหรับการดูดวงเกี่ยวกับเรื่องการเงินในเดือนพฤษภาคม 65 นะครับ ก็ อยากจะขอให้ทุกท่านนะครับ ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะครับแล้วก็อย่าไปเรียกว่ายังไงลงทุนเกี่ยวกับในเรื่องของการพนันนะครับเพื่อหวังโชคลาภอะไรมากนักเพราะว่าในเดือนนี้ สภาพคล่องของดวงและดวงดาวในเกี่ยวกับการ เขาเรียกว่าไงหาเงินไม่ค่อยดีนัก นะครับแล้วก็ดวงเมืองของบ้านเรานั้นนะฮะโดยรวมแล้วเนี่ย ราหูนะครับยังคุมดวงเมืองอยู่เกี่ยวกับการลงทุนแปลกๆเช่นแชร์ลูกโซ่นะครับ หรือว่าอะไรที่ทำไปแล้วจะต้องไปจ่ายเงินเยอะๆก่อนดูท่าทางไม่ชอบมาพากลอยากให้ทุกท่านรักษาตัวเอาไว้ นะครับในภาวะนี้ก็ยังเป็นภาวะของที่เรียกว่าราหูคุมดวงเมืองนะครับก็มีเรื่องของการหลอกลวงการเงินอะไรค่อนข้างเยอะเจ้าหนี้ก็จะได้กำไรไปนะครับส่วนที่ท่านเล่นการพนันผมไม่แนะนำเลยนะครับให้ท่านทั้งหลายตั้งหน้าตั้งตาในการทำงานโดยเฉพาะ คนที่เลือกไพ่กองที่4นะครับ มีดวงค่อนข้างเรียกว่าหนักพอสมควรแต่ว่าในปลายเดือนนี้ชีวิตของท่านจะดีขึ้น จะสรุปก็คือกองที่2นะครับค่อนข้างจะดีสำหรับคนที่เริ่มต้นงานใหม่เริ่มต้นใช้ชีวิตใหม่การเงินท่านจะมีสภาพค่อนข้างใช้ได้มีกำไรพอสมควรนะครับ กองที่1กับกองที่3นะครับคล้ายกันทำงานหนัก นะครับแต่ว่าภาวะทางการเงินเนี่ยก็ยังโชคดีที่ว่ามีการงานแล้วก็ยังมีฐานลูกค้าเก่ายังเรียกว่าไปได้เรื่อยแต่ว่ากองที่4เนี่ย เหนื่อยทีเดียวต้องเรียกว่าพยุงสภาพของตัวเองให้ดี ครับยังไงก็จบคำทำนายนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคำทำนายนะครับผมแล้วก็นำไปวัดผล จากณวันนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมผลเป็นยังไงบ้างก็ มาแจ้ง หมอโอ๊คหน่อยนะครับแล้วท่านใดชอบกดไลค์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจกัน ท่านใดที่อยากดูดวงส่วนตัวนะครับหมอโอ๊คทิ้งเบอร์ลิงก์เอาไว้นะครับด้านล่าง ก็ยังไงฝากติดตามกันและขอให้ทุกท่านโชคดีครับในเดือนพฤษภาคม 2565 สวัสดีครับ